เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วนารูโตะหูแมป เนี่ยกับเอฟเฟกต์ฟันเนี่ยทุกคนดูดิทุกคนดูเอฟเฟกต์ฟันดิ ทุกคนดูเลือดผมดิสองร้อยยี่สิบแล้ว แต่คนก็จะพิมพ์ว่ายิงไก่โอ้พี่หมูยิงไก่ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ ดูเต็มๆก็ห่ามเลยนะ เนี่ยกระท่าฟันทุกคนดูดิ อะไรอ่ะ อะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ ถ้าฟันคืออะไรอ่ะ คือมึงมึงจะแปลกขึ้นทุกอย่างแล้วนะตรงนี้ ฟิว กูขึ้นบ้านก่อน หวังว่าจะรอด เฮ้ยกดเลือดโอ้โห ชอบว่ะชอบชอบชอบ ชอบนะตัวละครรู้สึกติดใจแล้วว่ะ มา มา ขอโทษที อุ้ยอุ้ย อุ้ย ยิงใครวะ อุ้ย มาเคียบอุ้ย อุ้ย เยอะ ต้องนั่งแคมป์ก่อนเยอะ อุ้ย อะไรวะเมื่อกี้ วิ่งผ่านยังวิ่งผ่านกันยังกับเพื่อน ได้อยู่นะ ขึ้นมาเปล่า อืม ยู เอ็ม พี เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้เล่นคาตานะครับเนี่ย <laughs> เมื่อไหร่ผมจะได้เล่นคาตานะครับเนี่ย เอ เค แล้วกันนะ แล้วก็ ยู เอ็ม พี เปลี่ยนเป็นอันนี้ปะ ก็จะเหมือนเดิมแล้วก็ ปืนลูดดีกว่าเนาะ อ่ะมา ใส่สโคปสี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นเลงเอง ว่าแต่ชอบเสียงมอไซค์นะมันดู soft มากเลย มันใส่ท่ออะไรวะทุกคน <laughs> ก็ท่อเงียบจัดเลย รถสปอร์ตดีกว่า ออกตัวเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยฮะ รถสปอร์ต เราเคยจำเป็นต้องปฏิเสธนายป่ะอือหือ ต้องหาลูกซองมาเล่นว่ะทุกคน โอ้กระสุนยาเยอะจัด เก็บมาทำไมวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนดูเลือดดินะเด้งไปสองร้อยสี่สิบ เลือดสำรองนะครับแต่ว่ามันจะลดลงเรื่อยๆแล้วก็กลับมาเลือดเท่าเดิมของเรา อ่ะหลบก่อนอ่าสวยวู้หุ้ยแจม โอเคเอาซองควงแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าน่าจะถูกใจ หลายๆคน วงสวยนะวงก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือมีสายฟ้าเข้ามาปนด้วยนะครับ ใช่ใช่ตัวละครตัวนี้ผมตัวละครมันชื่อว่าเซนนะครับผมไม่แน่ใจว่าใน มันทุกคน ไม่แน่ใจว่าจะอ่านอย่างนี้ไหมแต่ว่าผมผมอ่านว่าเซนเว้ย เอ่อ ไม่แน่ใจว่าพอเข้าเซิร์ฟ ไทยแล้วจะเปลี่ยนคุณสมบัติหรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นเซิร์ฟหลักอยู่แล้วอ่ะคือมันเป็นเซิร์ฟทั่วไปที่เขาเล่นกันอยู่แล้วทุกคนงงปะคือมันไม่ใช่เซิร์ฟ beta นะครับไอตัว Free Fire Max เนี่ย อืมถ้าทุกคนเล่นถ้าทุกคนเนี่ยสมัครอยู่ในเซิร์ฟของสิงคโปร์เนี่ยผ่าน Free Fire ที่ทุกคนเล่นเนี่ย ทุกคนอาจจะไม่ได้ตัวเกมแบบนี้แต่ทุกคนสามารถเจอผมได้ในเซิร์ฟงงใช่ไหม ว่าไม่น่างงหรอกมั้ง อืม คือทุกคนอ่ะสามารถเจอผมได้ในเซิร์ฟสิงคโปร์เว้ยแต่แค่ว่า อ่าหน้าจอหรือว่าท่าทางการเล่นเนี่ยพวกท่าวิ่งใหม่หรือท่าลูกซองควงเนี่ยอาจจะไม่เหมือนผมนะครับแต่สามารถเจอผมได้ในเกมประมาณนั้น อืมมันมันมันก็คือเซิร์ฟหลักเรานี่แหละ นะครับแค่ว่ามันเป็นของสิงคโปร์เฉยๆ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วนารูโตะ กูเจอแล้วที่มีนารูโตะกูแล้วหูแมป ไป เนี่ยกับเอฟเฟกต์ฟันเนี่ยทุกคนดูดิทุกคนดูเอฟเฟกต์ฟันดิ เฮ้ยคืออะไรวะ มันคืออะไรครับเนี่ยเอฟเฟกต์ฟันอย่างเงี้ยคืออะไรครับเนี่ยโอ้ my goodness เยี่ยมจริงๆเลยคือแบบ <laughs> เจ้าฮาไปไหนเนี่ย มันเป็นเกมยิงปืนจริงไหมเนี่ยเฮ้ยมึงฟันดีเดียวเอฟเฟกต์มึง วนรอบตัวเลยอะ เอาทุกคนดูดิเนี่ยทุกคนดูผมฟันเนี่ยเนี่ยแค่ฟันแค่นี้เอฟเฟกต์แม่งวิ่งวนรอบตัวเลยกูดูการ์ตูนอยู่ไหมเนี่ย อ่ะทุกคนผมดูการ์ตูนไปเนี่ยถ้ามันทำมือเนี่ยใช่เลยอ่ะถ้าถ้าเดินก็ซับซ้อนเหมือนเดิมครับแต่เวลาวิ่งก็จะเป็น <laughs> เฮ้ยมันน่ารักอยู่นะแต่ไม่ควรอยู่ในเกมนี้อะแค่นั้นเอง จริงอยู่ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่เกมเนี้ยคือมันมันไปอยู่ในจินมันไปอยู่ในสงครามโลกนินจาได้อะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงบั๊ก เพราะว่ายังมีเสียงบั๊กอยู่ครับทุกคนเฮ้ย ทุกคนเสียงบั๊กคนยิงกัน ทุกคนดูเลือดผมดิสองร้อยยี่สิบแล้ว ไอ้บอกสกินกับสี่โอ้เกินโอ้ตึงเกินฟุกปะเนี่ยฟุกแหละดูออกบ้าหรือเปล่าโอ้โหทำได้ไงแต่คนก็จะพิมพ์ว่ายิงไก่โอ้พี่หมูยิงไก่ <laughs> กูยิงไก่อีกแล้ว โอ้โหโศกนาฏกรรมทุกคน โดนลุมยิง อุ้ยมีซ้ำซ้ำศพด้วยปะเนี่ยโอ้โห มันจัดไปด้วย ไปแล้วครับอืมต้องมีดนตรีนารูโตะไหมแต่กูว่าติดลิขสิทธิ์แน่เลยว่ะ เฮ้ยแต่มันมีดนตรีหนึ่งที่ผมใช้ประจำไม่ติดลิขสิทธิ์ของนารูโตะ เออโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดินี่นี่แน่นี่แน่ โดนไปดิ เฮ้ยมีคนมา อ่า นารูโตะช่วยพี่ด้วย ปังปัง ปัง ปังปังฮ่าฮ่าก็มาดิ เปรี้ยวมากปะเปรี้ยวมากปะเปรี้ยวมากก็แบบลาเต้ ท่าไม่ดีแล้วว่ะ สละยาน อุ้ย กด skill โอ้โห skill โคตรดีอ่ะ เฮ้ยหลบ เล็งหัว โอ้โหเฉียบ อ้าว กำลังหนุกเลยอ่ะจบแล้วเหรอ เวียนกรรมเออจบเร็วจังล่ะลูก กำลังมันเลยอ่ะโอ้โห เออกำลังหนุกเลยอ่ะจบซะแล้ว เฮ้ยเพิ่งสังเกตนะว่ามีมีโฟมติดตรงไหล่ด้วย เออกำลังมันเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะโอ้โหโคตรมันสิบเก้าคิวฮะ ได้รับไปครับชัยชนะของนารูโตะครับผม เอ้ย ได้อยู่นะได้อยู่นะ ถ้าวิ่งก็ก็ถ้าวิ่งก็แล้วแต่ทุกคนจะคิดนะฮะ แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู